สวัสดีจ้า พบกันที่ช่องสาวแคร์นะคะ วันนี้สาวแคร์ก็ จะพาทำตำส้มถั่วฝักยาวค่ะ วันนี้ก็ ตำโขลกพริกลงไปนะคะ ก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกโขลกโขลกตำตำตำเลยค่ะ ก็เป็นสาวแคร์เป็นคน ทำตำเองเลยนะคะตำเอง ปรุงเองเลยค่ะ แล้วก็เมนูวันนี้นะคะก็จะมีตำถั่วค่ะ แล้วก็ตำมะละกอนะคะ ก็จะมีเป็นทอดปลาทูค่ะ แล้วก็มีเป็นหมกหน่อไม้นะคะ แล้วก็ หมูทอดค่ะ เมนูวันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะคะ แล้วก็ มีผัดเส้นหมี่แห้งค่ะ ผัดหมี่แห้งสีแดงนะคะ หอมหวานด้วยนะคะ ก็ สาวแคร์ก็จะตำส้มไปก่อนนะคะตำถั่วให้แหลกค่ะ แล้วก็ พร้อมที่จะปรุงเครื่องเลยค่ะ ตำไปก็เมาท์มอยเรื่องคนอื่นไปด้วยนะคะ เรื่อง เมาเรื่องชาวบ้านนี่คือ เป็นเรื่องประจำของสาวแคร์แล้วก็เพื่อนๆเลยค่ะ ก็ตำวันนี้ก็จะมีปูนาดองด้วยนะคะ ปูนาดองนี่เพื่อนเพื่อนก็ เอามาค่ะ ดองเองก็เอามาตำกินเองเลยนะคะ ก็ปรุงไปเลยค่ะ นัวๆเลยค่ะ แซ่บนัวค่ะ สาวไทหล่มนี่คือขาดปลาร้าไม่ได้เลยนะคะ ทุก ทุก กินทุกมื้อก็จะมีปลาร้าค่ะ เมนูปลาร้าค่ะ เสียงก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ สาวแคร์ ก็ตำถั่วของเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ ก็จะตำไปอีกเยอะๆเลยค่ะตำ มะละกอค่ะ ก็ฝากช่องสาวแคร์ไทหล่มไว้ด้วยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ บ๊ายบายนะคะ